การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนเมื่อเพื่อนรักกลายเป็นเพื่อนร้าย สำหรับเรื่องนี้ค่ะก็มาจากหลายหัวข้อเลยนะคะ นั่นก็คือเพื่อนรักเพื่อนร้าย เพื่อนเลว เพื่อนทรยศ เพื่อนหักหลังค่ะ ซึ่งหัวข้อเหล่านี้นะคะ ก็แนะนำมาจากน้องหลายๆคนด้วยกันค่ะ นั่นก็คือน้องแก้ม น้องพลอย น้องเมคา น้องนาคิน น้องเรน และน้องเทเลอร์ค่ะ และมีคำขอจากน้องคนหนึ่งที่ฝากทิ้งเอาไว้นะคะว่า ขอเรื่องไหนก็ได้ที่พระเอกชื่อว่านิว และนางเอกชื่อว่าใบเฟิร์น พี่ก็เลยจัดให้เป็นเรื่องนี้ค่ะ
ขอโทษนะ ที่ฉันลืมทำรายงานมา เธอก็เลยต้องมาเหนื่อยไปด้วยน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะสมาย เพื่อนกันช่วยช่วยกันได้อยู่แล้ว ใบเฟิร์นและสมายเป็นเด็กสาววัยมัธยมปลายที่เป็นเพื่อนรักกัน เวลาที่อีกฝ่ายมีปัญหาหรือว่าเจ็บป่วย ก็จะคอยดูแลและช่วยเหลือกันอยู่เสมอ
ขอบใจมากนะใบเฟิร์นที่คอยมาดูแลฉันน่ะ ฉันไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก แค่ปวดหัวนิดหน่อยเอง
เรื่องแค่นี้เองไม่ต้องมาขอบใจฉันหรอก เธอเป็นเพื่อนรักของฉันนะ อย่าลืมสิ
วันนี้เราไปทำการบ้านด้วยกันนะ จะได้อยู่ดูซีรีส์ช่วงเย็นด้วยกันด้วย
ได้สิ มีตรงไหนไม่เข้าใจหรือเปล่าสมาย เดี๋ยวฉันจะช่วยดูให้
ไม่มีจ้า ฉันพอจะเข้าใจอยู่ ก็เพราะเธอช่วยติวให้นั่นแหละ
อีกด้านหนึ่ง สองหนุ่มนักศึกษา นิวและเบียร์ ก็เป็นเพื่อนรักกันเช่นเดียวกัน
วันก่อนข้าเลี้ยงข้าวเอ็งไปแล้ว วันนี้เอ็งต้องเลี้ยงข้าบ้างนะเว้ยไอ้นิว
เพื่อนกันทำไมจะไม่ได้ละวะ
ไอ้นิว วันหยุดไปสวนสนุกกันไหมวะ ข้าว่าจะไปนั่งดูสาวๆสักหน่อย
แล้วแต่เองเลย เห็นแบบนี้แล้วก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะดูแลและช่วยเหลือกันดี
ไอ้นิวสอนข้าหน่อย โปรแกรมนี้มันใช้ยังไงวะ
ไม่ยากหรอกไอเบียร์ค่อยๆดูตามที่ข้าทำนะ เฮ้ยมา มาเตะบอลกันดีกว่าว่ะ
เอ็งนี่มันขยันออกกำลังกายจริงๆเลยนะ จะไปเป็นนายแบบหรือไงวะ
เดี๋ยวนี้โรคภัยมันเยอะ ก็ต้องฟิตร่างกายให้แข็งแรงเอาไว้ก่อนสิวะเพราะเป็นเพื่อนรักกันมานาน นิวจึงไม่เคยคิดว่าเบียร์จะทรยศหรือหักหลังตัวเอง เฮ้ยนู่นไง เอ็งอยากมาดูสาวๆไม่ใช่หรอ คนไหนเข้าตากรรมการบ้างล่ะ
<laughs> ข้าว่าคนผมบลอนด์นั่นก็โออยู่นะเว้ย
ถ้าเอ็งสนใจก็เข้าไปขอไลน์เลยสิวะ อย่าป๊อต
หยุดนะ นี่พวกแกเป็นใครน่ะ อยู่ๆก็จะมาจับตัวฉันไป
ก็ถามแม่แกสิว่าไปทำอะไรเอาไว้
อะไรกันน่ะ นี่แม่ไปเข้าบ่อนมาอีกแล้วงั้นเหรอ
นี่บอกเสียทีว่าฉันจะหาเงินไปคืนให้แน่ แต่ขอร้องนะ อย่าเอาตัวลูกสาวฉันไป
พูดง่ายนี่ครับเจ๊ เจ๊ผลัดวันประกันพรุ่งมากี่รอบแล้ว
ทีนี้แม่เห็นหรือยังว่ามันเดือดร้อนมาถึงฉันน่ะ
เออเออ เอาเป็นว่าแม่ขอโทษเองแล้วกันสมาย
แต่ไม่ว่ายังไงพวกผมก็ต้องเอาตัวลูกสาวเจ๊ไปนี่เมื่อเจ๊ไม่มีเงินมาจ่าย
นี่นี่พวกนายใจเย็นๆก่อนนะ ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้ว ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งหน้าตาดี สวยกว่าฉันเยอะเลย เป็นไง ดูรูปแล้วคิดว่าโอเคไหม
เฮ้ยจริงว่ะลูกพี่เด็กคนนี้ถ้าเสียเห็นจะต้องถูกใจแน่ๆเลย
เอาเป็นว่าตกลงตามนี้นะ เดี๋ยวฉันจะจัดการวางแผน หลอกล่อให้เพื่อนฉันมาติดกับเอง
ได้แล้วอย่าเล่นตุกติกล่ะ
ทำท่าทางแปลกๆ เอ็งมีอะไรจะพูดหรือเปล่าวะไอเบีย
คือว่าแม่ข้าป่วยว่ะแล้วข้าจะต้องใช้เงินเยอะมากเลยข้าก็เลยอยากรบกวนให้เองช่วยเซ็นค้ำประกันหนี้ให้หน่อย
เรื่องนั้นไม่มีปัญหาหรอก แต่แม่เอ็งเป็นอะไรมากหรือเปล่า ข้าอยากไปเยี่ยม
เออข้าว่าอย่าพึ่งเลยดีกว่า
ทำไมกันวะ
คือหมอยังไม่ให้เข้าเยี่ยมนะ
อ๋อ อย่างนั้นเองดอกเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้นิวไอ้เพื่อนโง่แค่นี้ข้าก็มีเงินมาออกรถหรูๆได้สบายๆ
เฮ้ย นี่พวกคุณเป็นใครน่ะ อยู่ๆก็บุกเข้ามาในบ้านผม
แกน่ะเจอนายเบียร์บ้างหรือเปล่า
ผมก็ไม่รู้ ผมติดต่อมันไม่ได้มาสองวันแล้ว
นั่นแหละคือสาเหตุที่พวกฉันมาหาแกนายเบียร์มันเบี้ยวหนี้หนีไปแล้ว
นี่หมายความว่า
ใช่แกเป็นคนเซ็นค้ำประกันแกก็ต้องรับผิดชอบหนี้ทั้งหมดถ้าแกไม่มีจ่ายแกก็ตาย
สมายนี่ทำตัวแปลกๆ ทำไมถึงนัดฉันมาที่ท่าเรือแบบนี้ ก็ไม่เห็นมีใครเลยนี่
ทำไมจะไม่มีล่ะสาวน้อยเอาล่ะไปกับพวกฉันซะ
ไม่นะ พวกแกเป็นใครอะต้องการอะไร
จับตัวไว้ไว้อย่าให้หนีไปได้ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ต้องหนีให้เหนื่อยหรอกไม่ทันไรก็หกล้มซะแล้วเฮ้ยเอาตัวไป
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
จะไปดีๆหรือจะไปด้วยน้ำตา
ขอโทษนะใบเฟิร์น เข้าใจฉันนะ ไม่มีใครที่จะไม่เอาตัวรอดหรอก ถือว่าเป็นคราวซวยของเธอก็แล้วกัน อโหสิกรรมให้ฉันด้วย
พี่คะ พี่โดนพวกมันทำร้ายมาเหรอคะ ฟื้นเถอะค่ะพี่ พวกมันจับพี่มา เธอเองก็โดนจับมาเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ ใช่ค่ะพี่ เพื่อนของหนูมันทรยศ เอาตัวหนูมาใช้หนี้แทน นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย พี่เองก็โดนเพื่อนหักหลัง เซ็นค้ำประกันหนี้ให้มัน แล้วมันก็เชิดหนี้หนีไป ไอเบียร์นะไอเบียร์ทำไมทำกันได้ลงคอ คบกันมาตั้งหลายปี แล้วตอนนี้พวกเราจะทำยังไงกันดีคะพี่ ตั้งสติก่อนนะน้อง น้องชื่ออะไร ชื่อใบเฟิร์นค่ะ แล้วพี่ล่ะคะ พี่ชื่อนิว ค่ะพี่นิว แต่ตอนนี้หนูกลัวจังเลยค่ะ หนูอยากกลับบ้าน ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องกลัว พี่สัญญาว่าพี่จะพาเธอออกไปจากที่นี่ให้ได้ เรามาช่วยกันหาวิธีหนีออกไปให้ได้ดีกว่านะ ค่ะพี่นิว หนูเชื่อพี่ค่ะ ต้องอย่างนั้นสิ น้องใบเฟิร์น ทางนี้น่าจะไม่ไหว พวกมันเฝ้ากันอยู่อย่างแน่นหนามากเลย เราลองไปอีกทางกันดูไหมคะพี่นิว ก็คงจะมีแค่วิธีนั้นเท่านั้นล่ะ ลองดูก็แล้วกันนะ ถ้าไม่เสี่ยงเราก็ไม่รู้ จำไว้นะ น้องใบเฟิร์น ถ้าน้องหนีไปได้ก่อนพี่ น้องต้องรีบวิ่งไปหาคนมาช่วย ไม่ต้องมาสนใจพี่นะ แต่ว่า ไม่มีแต่
ฮ่าฮ่าฮ่าน่าเสียดายจริงๆ ที่แผนการคิดจะหนีมันไม่สำเร็จนะ
พวกแก คุณตำรวจคะ ลูกสาวของดิฉันหายตัวไปไม่กลับบ้าน โทรไปก็ไม่รับสาย ช่วยไปดูดูให้หน่อยเถอะนะคะ
ใจเย็นๆก่อนนะครับคุณ เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบจากสัญญาณโทรศัพท์ให้
ฝากด้วยค่ะ ฉันร้อนใจจนนั่งไม่ติดแล้ว
สัญญาณมาจากกระเป๋าที่ท่าเรือใบนี้ครับ
ต้องมีคนจับตัวลูกสาวดิฉันไปแน่ๆ โธ่ยายใบเฟิร์นลูกแม่ <laughs> ปล่อยฉันนะ พี่นิว
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ต้องไปสนใจมันหรอกนะไอ้หมอนั่นเดี๋ยวมันก็ต้องตายอยู่แล้ว
ปล่อยน้องใบเฟิร์นเดี๋ยวนี้นะ ไอ้พวกคนเลว
เอาตัวเองให้รอดก่อนดีกว่ามั้ง
คุณตำรวจคะ นั่นลูกสาวดิฉันจริงๆด้วยค่ะ
หยุดนะนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจพวกเราได้ล้อมแกเอาไว้หมดแล้วโธ่เว้ยตำรวจมาจนได้
คุณตำรวจจับพวกมันไปเลยครับ หลังจากนั้นแก๊งธุรกิจผิดกฎหมายก็ถูกจับกันยกแก๊ง รวมไปถึงเพื่อนทรยศของใบเฟิร์นและนิวด้วย
ไม่นะ ปล่อยฉันออกไป
โถ่เว้ยทำไมถึงซวยอย่างนี้วะ
ต้องขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยคุ้มครองพวกเรานะคะพี่นิว แต่คนเราเนี่ยรู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆ ใช่ แต่ในความโชคร้ายก็มีความโชคดีอยู่นะ ที่ทำให้เราได้มารู้จักกันน่ะ พี่นิว เออ แต่ก็จริงนะคะ <laughs> พูดแบบนี้แสดงว่าพวกเราใจตรงกันสินะ และนี่ก็คือเรื่องราวของเพื่อนรักที่กลายมาเป็นเพื่อนร้าย แล้วคุณล่ะคะ เคยพบเจอเรื่องแบบนี้บ้างหรือเปล่า ขอบคุณการแนะนำและขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องกันด้วย แล้วเจอกัน บ๊ายบายค่ะ